ทานข้าวกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้แม่ไปได้นี่มาเพื่อนๆอาจจะมืดหน่อยนะเพื่อนๆอากาศมันดูมืดๆเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปเปิดไฟเพิ่มก่อน เพิ่งจะกลับถึงบ้านนะคะนี่เดี๋ยววันนี้จะมาทานอาหารเจ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้แม่ไปเปิดไฟเพิ่มมานะคะเพราะว่ามันดูมืดๆยังไงไม่รู้ดูหน้าแม่อันนี้หน้าสดนะเพื่อนๆแม่เป็นกระ ตรงนี้แม่เป็นกระนะคะจมูกแล้วก็ตรงนี้ค่ะอันนี้คือหน้าสดไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะเพราะว่าเมื่อเช้ารีบไปส่งลูกไปทัศนศึกษาค่ะที่จังหวัดปทุมนะคะวันนี้เด็กๆเขามีไปทัศนศึกษากันนะคะที่จังหวัดปทุมเพื่อนๆก็เลยรีบตอนเช้าไม่ได้แต่งใส่แมสอย่างเดียวทาคงทาครีมนะคะก็เลยได้อาหารมื้อเช้าวันนี้จะกินของเจแต่แม่ไม่ได้ทานเจนะคะแม่ก็เลยไปแวะเซเว่นซื้อนี่ค่ะข้าวกะเพราเจค่ะของ Easy Go นะคะข้าวกะเพราเจ Easy Go กล่องนี้ราคาถ้าจำไม่ผิดสี่สิบสามบาทนะคะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าทำจำผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ผัดพริกขิงตัวนี้นะคะ สามสิบห้าบาทแต่ไอตัวเนี้ยแม่กินทุกปีเลยนะอร่อยมากตัวนี้ผัดพริกขิงเนี่ยอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าวันนี้แม่จะมากินคู่กับกะเพรานะคะเจนะคะแต่ไม่ได้ทานเจเราก็ทานได้ค่ะปีหนึ่งทานครั้งหนึ่งทานได้เพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะคะ ใครทานเก้าวันได้ทานเก้าวันใครทานสิบวันได้ทานสิบวันใครทานมื้อเดียววันเดียวถามว่าผิดไหมไม่ผิดค่ะอยู่ที่ตัวเรานะคะอย่าไปคิดอะไรมากนะคะทำใจให้สบายๆแม่เป็นคนคิดมากอย่างนี้ต้องปล่อยวางบ้างแล้วเพื่อนๆจ๋าเนี่ย กะเพราเจ ผัดพริกขิงเจตัวนี้อร่อยมากเพื่อนๆอร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวมากินกันเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวลองชิมตัวนี้ก่อนตัวนี้นะผัดพริกขิงเจสามสิบห้าบาทแม่จำตัวนี้แม่นเพราะว่าแม่กินทุกปีตัวนี้แม่กินทุกปีเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆก็อุ่นให้แล้วที่เซเว่นแถวบ้าน เป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆอืม อร่อย อร่อยมาก กินข้าวกันจ้ะ รู้สึกมึนๆหัวเนี่ยเพื่อนๆเมื่อคืนเหมือนจะนอนไม่อิ่ม ช่วงนี้มีเรื่องให้กังวลกะเพราเจก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ย พวกหมูหมูก็เป็นเจหมด เนี่ยที่เขาดัดแปลงมาเป็นเจเพื่อนๆเป็นแบบนี้เลย ชิ้นใหญ่ที่ชิ้นโต อืม กะเพราเจค่ะ ผัดพริกขิงเจ ตัวนี้อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปหาซื้อมากินนะ อร่อย กินกับข้าวต้มก็ได้อะไรก็ได้ ไม่อร่อยเลย กะเพราเจทานข้าวกันนะคะ วันนี้มื้อเช้าของแม่แหม่ม แม่แหม่มทานกะเพราเจนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็ผัดพริกขิงเจค่ะ อืม ทานเจก็ทานได้ ไม่ทานเจก็ทานได้ ทานเจกี่วันก็ทานได้ สุดแท้แล้วแต่เราค่ะ ตัวนี้อร่อยนะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูนะ สำหรับแม่นะ สำหรับคนอื่นแม่ไม่รู้นะ เผื่อใครไม่ชอบ อืม อร่อยอ่ะ ขอให้เพื่อนๆดูคลิปแม่แหม่มเยอะๆหน่อยนะคะ จะสิ้นปีแล้วยังไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงเลย รอมาหลายปีแล้วเพื่อนๆจ๋ายังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้เลย อยากมีรายได้กับเขาบ้างให้ลูก เดี๋ยวถ้าแม่ได้ร้านขายยำเช่าโลตัสได้แม่ก็จะขายยำ หาเงินหน่อยเพื่อนๆ เจ็บป่วยเราใช้เงินไปเยอะแล้ว บางทีแม่ก็เหมือนคนเป็นวิตกจริตนะ กังวลไปทั่ว คิดมาก เพราะว่าเราโตมาจากความไม่พร้อม เราโตมาจากไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราโตมาจากไม่มีเงินเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้ติดลบ เราก็ใช้ชีวิตคือใช้เงินใช้ทองจะไม่ประมาท ทำอะไรก็จะค่อยๆค่อยๆทำ ค่อยๆก้าว แม่ไม่กล้าประมาทเลย แม่กลัว กลัวความลำบาก แต่ถ้าลำบากแม่ก็สู้ ชีวิตสู้มาแม่สู้กลับ นี่เพื่อนๆตัวนี้อร่อย ผัดพริกขิง ของ Happy Chef อืม อร่อยมาก ข้าวกล่องของเอซิโกะแม่กินทุกปีแต่ไม่ได้กินเจนะ กินเป็นบางมื้อ สะดวกอะไรก็ทำอย่างนั้น อย่าไปฝืนตัวเองเพื่อนเพื่อนจ๋า โรคภัยไข้เจ็บไม่เข้าใครออกใคร ไวนะเพื่อนๆจ๋ายี่สิบสองแล้ววันนี้ วันที่ยี่สิบสอง ของเจก็จะเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆ เป็นวัตถุดิบที่ใช้แทน พวกเนื้อสัตว์ อืม เริ่มหนาวแล้ว เอาเสื้อแขนยาวเก่าๆที่เราเก็บไว้ในตู้มาซักแล้วใส่ อืม นี่ตัวนี้อร่อยมาก แม่ชอบชอบ กินทั้งข้าวต้มข้าวสวยได้หมด อร่อยจริงๆเพื่อนๆ อืม อร่อย อื้อหือ อร่อยค่ะ กะเพราเจแล้วก็ผัดพริกขิงเจเพื่อนๆ มื้อเช้าค่ะ เจ ทานเจก็กินได้นะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ทานเจก็กินได้นะ เซเว่นสนับสนุน แม่แหม่มลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่แหม่มและแวะเวียนมาดูช่องแม่มั่งนะคะเพื่อนๆจ๋าใครไม่ชอบกดไลค์ก็ได้นะคะใครไม่ชอบกดแชร์ก็ได้ใครชอบก็เมตตาดูแม่แหม่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า